โอเคครับ วันนี้จะมาอัปเดตน้ำหนักเต่าแล้วก็วัดขนาดกันนะครับ ตัวแรกเป็นเสือดาว สามห้าเจ็ด ลงวันที่นะครับ การวัดขนาดนี่ให้ดู วัดใต้กระดองครับ อันนี้ เห็นไหม สิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็เอามาคิดเป็นนิ้วครับ สิบเอ็ด จุด เจ็ด หาร สองจุดห้าสี่ สี่จุดหก น้ำหนักเพิ่ม แล้วก็ ขนาดเพิ่มเนาะ ต่อไปเป็นเต่าดาวตัวแรก สองเก้าห้า สิบเซน สิบเซนโดยปกติก็จะประมาณสี่นิ้วเนาะ แต่ว่าผมจะเอาเป๊ะๆเลย ก็ตีว่า สามจุดเก้า สามจุดเก้าสี่ โอเค น้ำหนักเพิ่ม ขนาดเพิ่ม ตัวที่สอง สามแปดศูนย์ อันนี้น้ำหนักแซงเสือดาวไปแล้ว สิบเอ็ดจุดห้า สี่จุดห้าสาม อ่า เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมไม่วัดเป็นนิ้วเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ ว่ามันยากหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อันนี้น้ำหนักเพิ่ม ขนาดเพิ่ม ถ้าวัดเป็นนิ้ว เวลามันไม่ลง มันไม่ลงนิ้วอะครับ เห็นไหม สาม กว่ากว่า มันก็จะกะยากหน่อย ถ้าวัดเป็นเซนมันจะง่ายกว่าครับ แปด สามจุดหนึ่งห้า ไปตัวจิ๋ว ห้าสิบสี่ ตัวนี้น่าจะสองนิ้วไปละ มาดู สองนิ้วกว่าแล้วครับ ตีว่า ห้าจุดสี่ เซน สองจุดหนึ่งสาม โอเค อัปเดตเรียบร้อย แล้วผมก็จะถ่ายรูปไปด้วยนะครับ แต่พอดีไม่ได้ มีมือถืออันเดียวเนาะ เวลาถ่ายรูปผมก็จะถ่ายอย่างนี้ ด้านบน ด้านข้าง สองฝั่ง ก็คือง่ายๆ คือถ่ายทุกมุมครับ แล้วก็ข้างใต้ ดูรอยขยายเขาครับ บาง มันใช้ได้สำหรับกรณีบางตัวที่ไม่ค่อยโตหรือกินน้อยนะครับ เราก็จะมาเทียบรอยขยายได้ว่าเขาขยายไหมโตไหม ประมาณนี้ครับ โอเคครับ